ไหว้พระสามวัดที่อยุธยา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  มาค่ะ วันนี้เริ่มวัดแรกกันก่อนเลยค่ะ ที่วัดราชบูรณะค่ะ เราก็เข้ามาดูองค์ปรางประธานก่อนเลยนะคะ จะบอกว่าสวยมากๆเลยค่ะที่เนี่ย ถึงจะเป็นซากโบราณนะคะ ที่แบบผุพังตามกาลเวลา แต่ก็คือยังสวยอยู่มากๆเลย แล้วก็ค่าเข้าก็คือ 10 บาทเท่านั้นค่ะ คือคุ้มมากเลยอะได้เข้าไปเสพความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความแบบความเก่าแก่ของที่นี่นะคะ ดูให้บรรยากาศแบบ ดีมากค่ะ แต่ข้างในเนี้ยคือจะมีเอาจริงๆมองดีๆจะมีค้างคาวอยู่นะคะเนี่ยห้อยหัวอยู่ตลอดเวลาอ่ะเสร็จจากวัดแรกค่ะ ทีนี้เราก็เดินทางไปวัดต่อไปกันเลย เอ๊ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กันได้